การนะครับ วันนี้จะเป็นการจัดกิจกรรมหารายได้ของสโมสรไลออนส์โคกสำโรงลพบุรี เพื่อหารายได้ไปทำกิจกรรมสาธารณกุศลนะครับ
ไลออนสากลภาค 310A2 ท่านคณะกรรมการภาค ท่านนายอำเภอโคกสำโรง ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจอำเภอโคกสำโรง ท่านสมาชิกไลออน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของสโมสรไลออนโคกสำโรงลพบุรี ขอขอบคุณท่านผู้ว่าการภาคที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน และขอขอบคุณท่านนายอำเภอโคกสำโรง ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจอำเภอโคกสำโรง ท่านคณะกรรมการภาค สมาชิกไลออน และท่านผู้มีเกียรติ ที่ได้กรุณาซื้อบัตรและเข้าชมภาพยนตร์ในวันนี้
เป็นนโยบายอย่างหนึ่ง ซึ่งสมาคมสโมสรไลออนสากล ซึ่งเรามีสมาชิกอยู่ทั่วโลกประมาณ 1,380,000 คน ใน 208 ประเทศ ในแต่ละโอกาส ในแต่ละภูมิภาค ในแต่ละเชื้อชาติ เราจะมีประชาชนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส เป็นภาระหน้าที่ของเราอาสาสมัคร โดยเฉพาะองค์กรไลออนการกุศล ซึ่งเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ผมเรียนเช่นนี้เพื่อให้กำลังใจท่านนายกสโมสรไลออนโคกสำโรงและมวลสมาชิก ที่ท่านได้เสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ ส่วนหนึ่งเพื่อจะนำเอารายได้นี้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส ท่านทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้และที่ท่านมาอยู่ที่นี้ ท่านมีส่วนร่วมในการรับใช้สังคมในฐานะผู้ที่ให้การสนับสนุน ผมขอเรียนให้ท่านทราบว่า องค์กรไลออนการกุศล ที่เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก และสหประชาชาติให้การยอมรับเป็นองค์กรการกุศลที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนนอกจากการให้ของมวลสมาชิก ผมขอให้ที่ท่านได้มีจิตอันเป็นกุศล ช่วยเหลือสังคมผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส ให้เป็นไปตามอุดมการณ์ของไลออนสากล จงประสบความสุข ความสำเร็จอันพึงปรารถนาและสิ่งที่ท่านประสงค์ ที่ท่านได้เอื้อมมือไปรับใช้และช่วยเหลือสังคม จงเป็นเพราะปัจจัยตอบแทนให้ท่านมีอายุ 120 ปี ร่ำรวยประสบความสำเร็จและเป็นที่พึ่งของผู้ที่ได้โอกาส ทั่วโลกขอบคุณครับ และบัดนี้ขอให้ท่านได้ ปรบมือขอบคุณกับคณะกรรมการบริหารและสมาชิกโคกสำโรงครับ ท่านจะเป็นสะพานบุญเพื่อนำเงินของท่านไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ตามที่ท่านได้ตั้งใจไว้นะครับ
ไลออนโคกสำโรงลพบุรี มีเกียรติศักดิ์ศรีสร้างความดีช่วยสังคม ร่วมใจสร้างกุศลประชานิยม ทั่วโลกชื่นชมนิยมอุดมการไลออนต่างยึดมั่นคุณธรรม ที่เมตตาธรรมและเราบริการ ไลออนไม่คำนึงชาติใดเผ่าพันธุ์ เป็นจิตวิญญาณของเราทุกคนสุขใจ จิตแจ่มใส ใจเอื้ออาทรเกียรติต้องขจรทั่วแดนไกล ลำบากยากเข็ญ ถึงเพียงใด เป็นสุขทางใจหรือไทยสุขสันต์ ไลออนโคกสำโรงลพบุรี มีจิตไมตรีและน้ำใจเป็นสำคัญ เข้มแข็งรวมพลังทุกชีวัน จิตผูกพันไลออนตลอดกาล